ก็นักโอ้โหแน่นอนเจอรองภูมิธรรมยังไงก็ต้องถามมาไม่ถามนี่เป็นความผิดบาปนับพี่น้องนักข่าวเลยนะ <laughs> คือไปถามท่านรองภูมิธรรมฮะความเคลื่อนไหวอดีตนายกทักษิณเนี่ยบอกถ้าจะมีคนวุ่นวายก็แถวบ้านในป่า ท่านภูมิธรรมบอกก็เห็นว่าท่านไม่รู้บ้านไหนท่านก็พูดเฉยๆอย่าไปวิจารณ์ดีกว่านะไม่รู้ท่านคิดอะไรนี่น่าจะพูดยากหน่อยส่วนพรรคเพื่อไทยมองเหมือนอดีตนายกทักษิณมองไหมคุณภูมิธรรมบอกเพื่อไทยเองก็เพียงแต่ดูเรื่องที่ตัวเองเกี่ยวข้องว่ามีอะไรบ้างแล้วก็พยายามจะแก้ปัญหาบางประเด็นมันก็เป็นความเห็นต่างบ้างอะไรที่เป็นเรื่องค้างกระบวนการยุติธรรมอยากทำให้มันจบก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรม พอถามอีกอ้าวอดีตนายกทักษิณพูดแบบนี้ไอแนวทางการต่อสู้คดีของนายกเศรษฐาจะยิ่งยุ่งยากหรือเปล่า
ค่ะ
ถามแบบดูในภาพรวมเนี่ยใช้คำแบบนี้ก็แล้วกันนะ <laughs> รองนายกภูมิธรรมบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันเลยสิ่งที่อดีตนายกพูดในงานบวชก็ปกติแต่ละคนมีความเห็นเรื่องต่างๆก็แสดงออกก็เป็นเรื่องของท่านไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นหรอกสถานการณ์ของท่านนายกคดีต่างๆก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมมันไม่มีใครเข้าไปแทรกแซงได้ครับ
เห็นท่านบอกว่าท่านไม่รู้ว่าบ้านไหนท่านก็พูดเฉยๆเราจะไปวิจารณ์สิ่งที่ท่านไม่รู้ท่านคิดอะไรคงพูดยาก
การที่คุณทักษิณออกมาพูดแบบนี้มันจะทำให้ในเรื่องของแนวทางการต่อสู้ของคดีของนายกของอะไรนี้มันจะทำให้เกิดความยุ่งยากขึ้นไหมคะ
มันไม่เกี่ยวกันเลยครับก็สิ่งที่ท่านพูดก็ท่านมาวันนี้ท่านมางานบวชท่านก็พูดแล้วก็เป็นปกติคนเราที่แต่ละคนมีความคิดเห็นในเรื่องต่างๆท่านก็แสดงออกก็เป็นเรื่องของท่านไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นนะครับแล้วก็สถานการณ์ของ ท่านนายกหรือคดีต่างๆก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมไม่มีใครเข้าไปแทรกแซงได้
ท่าน <coughs> รองนายกท่านนี้พูดนึกถึงรองนายกอีกท่านหนึ่งอ่ะ จริงนักข่าวหน้าไปถามบิ๊กป้อมอดีตรองนายก
อืม
ถ้าถามน่าได้เลยไม่รู้ก็ใครพูดคุณก็ไปถามเขาสิแต่จริงหน้าไปถามนะว่า
เออ หาตัวยากอะคุณ
อ๋อเลยอาจจะไม่ได้มีโอกาสถามใช่ไหมฮะแหมอ่ยากจะรู้เหมือนกันว่าบ้านในป่านี่หมายถึงใครนะอ่ะพอถามอีกว่าการออกมาพูดของอดีตนายกทักษิณเนี่ย
เออ ใช
ดักทางหรือเปล่า
ค่ะ
อีกมุมหนึ่งทุกคนก็บอกอาจจะเป็นผลเสียมากกว่า รองนายกภูมิธรรมบอกอันนี้คิดมากไปแล้ว ก็บอกว่าไม่ต้องไปคิดมากท่านก็พูดของท่านออกมาลอยๆไม่มีอะไรแต่ถามว่ามีความเห็นยังไงคิดยังไงนี่ต้องไปถามท่านทักษิณแล้ว
ค่ะ
เราเป็นคนฟังไม่ได้ฟังจากปากด้วยอ่านจากสื่อเอาอย่าไปคิดอะไรแทนมันเป็นปกติอย่าไปคิดเยอะนะครับส่วนพรรคร่วมบางพรรคอาจจะไม่พอใจหรือเปล่าไปพูดถึงบ้านป่ารองนายกบอกเลยก็ไม่เห็นมีพรรคร่วมไหนไม่สบายใจ ก็เจอกันโทรคุยกันก็ปกตินะแล้วถามบ้านป่านี่ถือเป็นหนึ่งในพรรคร่วมนะ
อืม
คุณภูมิธรรมบอกว่าท่านไม่ได้บอกว่าบ้านป่าท่านบอกบ้านในป่า
อ๋อ
ไม่รู้บ้านที่ไหนก็พูดชัดอยู่แล้วนะฮะแล้วถามอีกเอ้าในทางการเมืองเขาก็รู้กันนะบ้านใครอ่ะคุณภูมิธรรมบอกไม่หรอกในทางการเมืองทางปกติมันก็เหมือนกันแหละอะไรที่มันไม่ชัดพูดลอยๆอย่าไปตีความคือถ้าตีความเนี่ยมันตีได้หลายทางเดี๋ยวจะเกิดปัญหายืนยันไม่มีปัญหาในพรรคร่วมทุกอย่างปกติเอกสารหนังสือที่เกี่ยวข้องก็โทรคุยกันอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกันไม่มีปัญหาพรรคร่วมเองก็เจอกันบ่อยๆสม่ำเสมอด้วยเอา
ค่ะ
มากเกินไป <laughs> ไม่ต้องไปคิดมาก ท่านพูดของท่านถึงก็ออกมาลอยๆไม่มีอะไรจะถามว่ามีความเห็นยังไงหรือคิดอะไรก็ต้องถามท่าน เราเป็นคนฟังแล้วก็ผมก็ยังไม่ได้ฟังจากปากด้วยก็ฟังจากอ่านจากฟังอ่านจากสื่อนะครับเพราะนั้นก็อย่าไปคิดอะไรแทนก็มันเป็นปกติอย่าไปคิดอะไรเยอะ
พรรคร่วมบางพรรคอาจจะไม่พอใจนะครับไปกล่าวถึงบ้านป่าแบบนี้ครับ
ก็ไม่เห็นมีพรรคร่วมไหนไม่สบายใจนี่ก็ยังเจอกันโทรศัพท์คุยกันก็ยังปกติดีท่านไม่ได้บอกบ้านป่าท่านบอกบ้านในป่าไม่รู้บ้านที่ไหนท่านก็พูดชัดเจนแล้ว
แต่ในทางการเมือง
เราจะไปตีความ
เขาก็รับรู้ว่าคือบ้านใครค่ะ
ไม่หรอกครับอย่าไปในทางการเมืองเล่นทางปกติมันก็เหมือนกันคือถ้าพูดอะไรที่มันไม่ชัดเจนแล้วเป็นการพูดลอยๆก็อย่าไปตีความเพราะมันตีความได้หลายอย่างก็ไปตีความก็จะเกิดปัญหาไม่มีครับไม่มีเลยก็ยังธรรมดายังปกติเอกสารหนังสือทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกันก็โทรคุยกันเท่านั้นเองว่ามีเรื่องราวอะไรจะช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยก็ไม่มีปัญหาและพรรคร่วมเราก็เจอกันอยู่บ่อยๆสม่ำเสมอ
คือ ปัญหาเนี่ยนะอ่ะ ท่านรองภูมิธรรมบอกอย่าไปพูดว่าบ้านป่าบ้านในป่าทีเนี้ยตอนท่านทักษิณพูดเนี่ยก็บอกว่า พูดลอยๆก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ทีนี้ทำไมมันต้องบ้านในป่าล่ะมันบ้านกลางเมืองได้ไหม
ค่ะ อืม
บ้านริมน้ำได้ไหมบ้านเชิงเขาก็ได้ อันอื่นเนี่ยไม่มีประเด็นเลยพอบอกบ้านในป่าปุ๊บมันเตะหูนักข่าวสายการเมืองหลายคนทันทีฮะ
แน่นอนพรุ่งนี้รอติดตามดูนะคะว่าหลังจากประชุมครม.แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีการประชุมพรรคกันนะคุณอ๋องนะคะเพื่อไทยเขาก็ประชุมทุกวันอังคารทุกเย็นนั่นแหละทีนี้ก็ต้องรอดูค่ะเพราะว่าพลังประชารัฐเขาก็เหมือนกันเขาก็ประชุมกันในเย็นวันอังคารก็ต้องไปดูว่าหัวหน้าพรรค
ครับ ครับ
จะไปไหมโอ้แล้วมันก็ใกล้ที่จะสภาจะเปิดน่าจะไปอยู่แหละ
ถ้าหัวหน้าพรรคก็บิ๊กป้อมแต่ถาม่บิ๊กป้อมโดยปกติท่านอะไรที่ท่านไม่พูดเองท่านไม่ตอบอ่ะ
ใช เอ้า
โดยตั้งแต่สมัยที่แล้วนะ ท่านก็ถามพูดตลอดก็ใครพูดก็ถามคนนั้นสิ
ว่าไม่ได้คุณเพราะว่าขณะนี้โฟกัสมันใกล้เข้ามาไงมันพูดถึงบ้านป่าบ้านในป่าบ้านในป่าอุ้ยฉันพูดผิดอีกแล้ว
ฮะ บ้านในป่า ใช้ให้ถูกบ้านในป่า
บ้านในป่านะคะก็ต้องรอดูว่าเอ๊ะพรุ่งนี้เนี่ยลุงป้อมนี่จะให้สัมภาษณ์ไหมนักข่าวจะตามกันไปไหมนะคะ
ครับ